ครับ
อีกข้อหนึ่งก็คือ เป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตนคือหมายความว่าโบลิ่งไม่ได้เป็นมาเห็นเราแล้วก็ไหว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าโดยเรารู้จากกระแสบางอย่างที่มันเกิดขึ้นจากตัวของโบลิ่งเองที่คุยกับเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ความ บ้าบอคอแตกกะโหลกบาน
เหมือนเป็นโอกาสแล้วก็เป็นจังหวะมากกว่าค่ะที่
ครับ
พี่โบลิ่งเนี่ยเตะตาเราพอดีเลยแล้วก็กิ๊บก็เลยคิดว่า
อื ม
มีสิทธิ์นะเนี่ยผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังแอบรุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะนะแล้ววันที่เราประกาศเพื่อมอบตำแหน่งเขาเห็นความรู้สึกของเขาตื่นเต้นลองเทียบกับตอนเราสองคนตอนได้นางสาวไทยเหมือนกันความตื่นเต้นมันต่างกันไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ คิดว่าคงจะไม่ต่างนะพี่โจอี้นะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าสำหรับโจอี้โจอี้คิดว่าโจอี้จะตื่นเต้นกว่าพี่โบลิ่งเยอะมาก เพราะว่าจะเห็นได้จากตอนที่ใส่มงกุฎเนี่ยจะแบบหายใจแรงมากค่ะ
อ่าฮะ
เหมือนจะกำลังจะขาดอากาศหายใจไปแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพี่โบลิ่งยังแบบทุกอย่างแบบ flow มาก
ควบคุมอยู่ในสถานการณ์
ใช่ใช่ค่ะเราก็แบบโหทำไม
สบายค่ะเพราะว่าตอนที่ประกวดนะคะ
อ๋อ
ก็คือหมายเลขใกล้กันอยู่แล้วค่ะคือเป๊ะมากคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ครับ ครับ
คือเหมือนกับว่าอาจจะมีประสบการณ์มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเลยรู้สึกว่าพี่เขาแบบไม่ตื่นเต้นคือตอนตอบก็
ฮะ
คือรู้สึกว่าตอบแล้วก็พอมาดูที่ตอนหลัง
Happiness is all around นะคะเป็นหนังสือเล่มแรกในชีวิตของโบลิ่งเลยนะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนไว้ค่ะ เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นวิธีการคิด แล้วก็เหมือนกับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในชีวิตของโบลิ่งหลายๆอย่างมากกว่าไม่กล้าบอกนะว่าเราจะสอนว่าทำยังไงคุณถึงจะมีความสุขแต่เอาเป็นว่าโบลิ่งอยากจะแชร์แล้วก็อยากจะแบ่งปันแล้วกันว่าโบลิ่งคิดยังไงใช้ชีวิตยังไง แล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยความตั้งใจจนมาเป็นเราในทุกวันนี้ค่ะ